สวัสดีค่ะ ไปเดินออกกำลังกายกัน อันนี้ที่สนามกีฬานะคะ ไม่มานานไม่มาเดินนานแล้ว อากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเย็นไหมตอนแรกว่าจะมาตอน แต่วันหน่อย ร้อนมากร้อนจริงๆค่ะ โอ้ยดูดอกดอกบัวเต็มเลย อากาศดีมากๆเลยค่ะดู นี่ลมเย็นๆ นี้สนามกีฬาใกล้ๆคอนโดนะคะ เดินรอบสนามเนี่ยเดินรอบ รอบนี้หนึ่งรอบนี้ประมาณแปดร้อยเมตรหม่ามี้จะเดินสิบรอบสิบรอบนี้ก็ประมาณแปดกิโลเนาะ สิบรอบนี้แปดกิโล เอาแค่เซิร์ฟเซิร์ฟก่อน เดี๋ยวจะ squash ก่อนแล้วก็ เล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นก็จะมีทุกจุดเลยนะคะ เครื่องเล่นจะมีทุกจุดเลยเดี๋ยวหม่ามี้จะไป หม่ามี้ชอบทำที่สุดคือสควอชแต่วันนี้หม่ามี้ไม่ได้สควอชนานแล้วจะต้องทำสักประมาณเริ่มที่ห้าสิบก่อนแล้วกัน ห้าสิบนี่ก็ปวดขาแล้วนะ อืม คนมาเดินเยอะเลยนะคะ ไปเราไปเดินกันดีกว่า ดอกไม้สวยๆเดินเดินไปชมดอกไม้ไป ลีลาวดีหอมมาก นู่นไง บรรยากาศดีสุดๆค่ะ เครื่องเล่นเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ จะมีทุกจุดเลยนะ อ้อมอ้อมสระเลยค่ะ อืม เดี๋ยวหมอมีจะลองเครื่องนี้ก่อนนะอันนี้จะชอบที่สุดคือเครื่องนี้เนาะ วอร์มก่อนนะ